โอ้โห ผ่านฉลุยครับ นี่นี่ท่านผู้ชม ไปแล้ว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  โอ้ ได้กลิ่นเครื่องพ่นยา
มันไม่ฉีดเชื้อแต่ฉีดตาหนู
และ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้องมาสุขจะมาไหนคะ จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดครับวันนี้เราอยู่ที่สนามท่านผู้ชมสนามหญ้านะสนามหญ้าแต่เราไม่ได้ขี่ในสนามหญ้านะเราจะขี่บนถนนท่านผู้ชมอ่าน้องมีสุขลูก
น้องสุขี่โรลเลอร์เบลดแล้วก็มาขี่สเก็ต
อืม ใช่ครับตะกี้ก็ขี่รถระเบียดทีนี้มันจะมาขี่สเก็ตบอร์ดครับแม่ตะกี้นั่งรออยู่หน้าสนามไป ไม่พูดหลายอย่างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเป็นสนามหน้าลานพระนะ แล้วก็อยู่หน้าบ้านพักเรานะครับ ตรงนี้จะ slope ลง slope ลงไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะ slope ไปพูนนะครับ เออเราก็ขี่แล้วก็ยึกยักยึกยักแล้วไปกลับได้นะ ตรงนี้นะ สุกลงช่องแคบลูกช่องแคบช่องแคบถนนอ่าถนนมันมีป่าช่องแคบตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมน้องๆเดี๋ยวมีสุขจะลุกไปดูนี่ อ่าแล้วก็ไปครับไปครับต่อยหน่อยไป นี่ตรงนี้สามารถเล่นได้นะครับถึงจะไม่เรียบเท่าไหร่นะมันเป็นถนนหน้า หน้าโรงเรียนพอดีนะครับ ตรงหน้าฐานพระตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เอามา เออเอาเลี้ยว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  สามารถเล่นได้นะตรงนี้เนาะมันก็ลื่นได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม
แต่ว่าพื้นมันไม่
เอ่อพื้นไม่ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ
ไม่เรียบ
เดี๋ยวเราขี่ไปสแกนอันนี้ก่อนไหมเราขี่ไปพ่นยากันท่านผู้ชมมาอย่าพามาพ่นยาครับต้องมีสุขพาไปพ่นยา พาท่านผู้ชมไปพ่น โรงเรียนเรามี ตรงนี้ครับที่พ่นยาใช่ไหม ที่พ่นเชื้อฆ่าเชื้อโควิดครับนี่อยู่ตรงหน้านี้นะ นะครับติดตั้งเสร็จตั้งนานแล้วแหละเราไม่ได้มารีวิวให้ดูนะครับพอดี ก็เพิ่งได้นั่นนะครับ เนี่ยทำให้เด็กเด็กๆเปิดเทอมอ่ะไปขี่ไปเลยขี่เข้าซุ้มไปเลยเข้าซุ้มได้ไหม ขี่เข้าซุ้มได้ฝั่งนี้สิ <laughs> อ้าวปึ๊บ
เดี๋ยวเราไม่สุดจะ
นี่ นี่จะพ่นยาวลงมาแล้วอืมมันมีเซ็นเซอร์จับอยู่ เอาขอขอพ่นยาสองรอบเอาขี่ข้างบนแล้วขี่ลงมาข้างล่าง นี่ท่านผู้ชมกล้องมันเข้าไม่ได้นะตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟละเอียดเล็กๆตรงนี้นะครับ ถังก็จะอยู่ตรงนี้นะ
ท่านผู้ชม
ถ้าใครเข้าออกก็
ไปจ้าเอ๋ตรงนั้นเลย
เหรอ ได้กลิ่นเครื่องพ่นยา
มันไม่ฉีดเชื้อแต่ฉีดตาหนู
เหรอเข้าตาเลยเหรอ อืมกำลังพ่นดีอ้าวไปเสร็จแล้วท่านผู้ชมเราไปขี่ต่อครับ เดี๋ยวเราขี่ขึ้นไปทางนี้ลองดูที่น้องมีสุขจะปั๊มได้ไหม ปั๊มปั๊มให้ตึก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 ได้ไหม ลองปั๊มขึ้นไปดูนะอ่ะไปครับ ปั๊มสวนขึ้นไปเลย ตรงนี้จะเป็นเนินนิดนึงท่านผู้ชม อ่ะไป ปั๊มขึ้นไป อ่าปั๊มขึ้นไปนี่ปั๊มแรงๆปั๊มแรงๆปั๊มแรงๆอ่า ถ้าไม่ถ้าปั๊มไม่แรงมันก็จะนี่นะอ่ะปั๊มขึ้นไปเร็วเร็ว นี่ครับ มันจะขึ้นยากนิดนึงเพราะเป็นเนินท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยสังเกตจะเป็นเนินนะครับเนินขึ้นไปปึ๊ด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 เนี่ย เป็นไงบ้างไหวไหม ไม่ไหวเดี๋ยวพ่อดูรอยตรงนี้นะหนูขี่ขี่ลงมาจากนู่นอ่ะปั่นไปขึ้นเนินอีกหนึ่งรอบแล้วก็เลี้ยวลงมานะ เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ เออ ต่อยหน่อยต่อยหน่อยไปแล้ว เอ้ยพร้อมแล้ว ดิฟมานะค่อนข้างจะเร็วนิดนึงท่านผู้ชมตรงนี้ครับ นี่ นี่ ดู step เราไม่สุดครับนี่ดูดูเท้าดูเท้าวางถูกไหมท่านผู้ชมนี่ดูเท้าโอ้โห ดูฝั่งนี้ครับนี่เป็นธรรมชาติมากเลย เอาเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาสุกต้องโอ้โห เยี่ยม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  เอามามา ย้อนกลับย้อนกลับ นี่ step ครับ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  โอ้โห เริ่มผิวครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างผิวดีไหม เพราะว่าตรงนี้ขี่ดีนะ นะครับขี่ดีขี่ดี
น้องมีสุขโยกได้เหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้ว
อืม
แล้วก็พี่นายเลย
ใช่ทีนี้รอบนี้ขอแรงๆได้ไหม ขอปึ๊บๆแรงๆอ่ะไปเริ่มต้นใหม่นะไกลกว่าเดิมนะพ่อขอหนึ่งนะท่านผู้ชมนะดูนะให้รอดเข้าตรงนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บ ตอนใกล้รอดไม่ต้องแรงแต่รอดแล้วมาต้องแรงนะเอาไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันครับ นี่ น้องสุกิเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ ไม่ได้แล้วมันโดนอะไรเอาไหม ชม เราต้องขึ้นตรงนี้นะครับเราต้องเข้าปึ๊ดฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนินเห็นไหมครับเนินตรงนี้มันจะขึ้นยาก ต้องเลี้ยวมาตรงนี้นะ เอาเตรียมตัวนะ เออแค่นั้นแหละอ่าเราก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลย ได้ไหมหนึ่งสองปึ๊บเอาเข้าตรงนี้มาเลย มา โอ้โห ผ่านฉลุยครับนี่นี่ท่านผู้ชม ไปแล้ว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 ตอนไหนตอนไหนไปแล้ว เออเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า ดันขึ้นมาทีนี้ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา นี่ โอเคโอ้ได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 ้ ต่อไปขี่ด้านบนได้ไหมด้านบนตรงนี้
ตรงนี้
อ่าลองดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นสองชั้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้จะเป็นทางเดินเท้านะครับ สำหรับพี่ๆนักเรียนนะก็จะมีระยะห่างกันไว้นะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้มีสุขขี่เดี๋ยวพ่อจะไปรอตรงนั้นเดี๋ยวไปรอที่ลงโอเคไหม
พ่อเอามาขาเป็นสิ่งกีดขวางเหรอ
มาขาไม่สีกีดขวางเอาเตรียมตัวหนึ่งสองไป <laughs> ได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใหม่แล้ว
เริ่มต้นตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะอ้าวขยับมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวขี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงลงตรงนี้เลยนะตรงนี้มีที่ลงครับท่านผู้ชม นี่อ่าลองดู หนึ่งสองมา ต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย เบาๆนะ <laughs> ไม่กล้าลงอะดิกระจึกกระจึกมาอยู่ เอาลองลองดูลองลงดูเอาเลี้ยวลงดู ตรงนี้ตรงนี้ลง อ่าลองขี่ลงดูหนึ่งสองไป เอาลงไปปุ๊บแล้วก็ไหลไปเลยหนึ่งสองปุ๊บไปหนึ่งสองปุ๊บไป <laughs> โอ้ย ไม่ได้เหรอ ใหม่สิน้องไม่สุขจะลองใหม่นะครับ ให้ลงใหม่นะหนึ่งสองมา กระโดดขึ้นเลย <laughs> เอาใหม่ กระโดดลงมาเลยสิปุ๊บแล้วกระโดดลงมาเลยเอาใหม่นะอีกตานะอีกตานะ หนึ่งสองอึด ลงไป หนึ่งสองปึ๊ด เออเกือบได้ขอใหม่ได้ไหมเอาขอใหม่ครับขอใหม่ครับ ต่อไปเตรียมตัวนะครับ
ตรงนี้มันแคบน้องมีสุขเอาเอาขาขึ้นไม่ได้
อ่าปั๊บขึ้นมา ลงมาเร็ว หนึ่งสองไป โอ้ สุดยอดมากเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ครับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปด่านอื่นเนาะตอนนี้จะไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับคุณตัวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องมีสุข เอ็ม เอส จี แล้วก็ Meesook Channel นะครับใครอยากแวะเวียนไปเยี่ยมช่องครูตัวนะครับก็ไปที่ช่องช่องอะไรลูก
ครัวคุณตัวคู่ติก
ขอ ครัวคุณตัวได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครั
แล้วก็ครัวแม่ตะกี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บ จัดไป สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย